มาเลยครับวันนี้สายทุเรียน lover ไม่ควรพลาดคลิปนี้ สวัสดีครับวันนี้พี่หนวดจะพามาชี้เป้าร้านทุเรียนร้านเด็ดเป็นร้านที่แกะเนื้อขายเจ้าแรกของเมืองกาญจน์เปิดมาแล้วสี่ปีตอนนี้อยู่ที่ซอยหนองตะบงท่าม่วงกับร้านนี้เลยครับผมทุเรียนน้องปิคนิคครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่ามาทุกคน โหแค่เปิดเข้ามาก็แบบกินแบบสุดยอดมากๆเลยอ่ะโหใครแบบรักทุเรียนนะสวรรค์แน่นอนอันนี้เลยครับผมตรงนี้เป็นตัวคัดเกรดพรีเมียมเลยนะครับผมที่ทางร้านเนี่ยไปคัดเองที่สวนตัดเองที่สวนขนมาเองปอกเองทำเองทุกอย่างนี่ครับดูดีแบบและอีกอย่างนะครับผมทุเรียนที่นี่จะเป็นทุเรียนตัดแก่ไม่ป้ายยาเร่งสุกสุกตามธรรมชาติบอกเลยว่าเป็นสวรรค์ของคนรักทุเรียนแน่นอนครับตอนนี้เราก็มาเลือกกันเลยครับทุกคนว่าจะเอาพูไหนดีนี่โอ้โหใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอันนี้นี่ครับพี่เขาจะพาให้เราดูเนื้อข้างในนะครับโอ้โหอันนี้เนื้อช่ำๆเป็นเส้นๆแบบแก่ๆเลยถึงเวลาที่ลอยคอแล้วครับทุกคนนี่ โอ้ยค่อยๆเลยนะเนี่ยดูเนื้อเม็ดแบบเล็กมากๆอันนี้ทุเรียนกิมจูหรือเปล่าครับผมแทบจะไม่มีเม็ดเลยนี่ครับทุเรียนป่าละอูนะครับเนื้อแบบนี้ทุกคนมา อือ เนื้อแก่มากแบบเป็นเส้นๆเลยอ่ะอร่อยต้องบอกเลยครับว่าร้านนี้จะเป็นร้านที่มีทุเรียนขายตลอดทั้งปีนะครับผมก็จะหมุนเวียนกันไปนะครับผมจะมีทุเรียนระยองทุเรียนปลาจีนแล้วก็ทุเรียนภูเขาไฟนะครับผมและในช่วงนี้พิเศษหน่อยก็จะเป็นทุเรียนป่าละอูครับอันนี้นะครับจุดเด่นของทุเรียนป่าละอูนี่ก็คือจะพอกินเข้าไปสัมผัสแรกคือจะหวานนำก็มันตามแล้วกลิ่นจะหอมกว่าทุเรียนปกติทั่วไปทุเรียนอันที่แบบว่าถ้ามันแบบเริ่มจะสุกแล้วทุกคนกลิ่นมันจะแบบเหมือนวานิลาเลยอ่ะโอ้โหอันนี้พิเศษมากๆนี่กัดไปคำเบลอยังไม่ถึงเม็ดเลยอ่ะเม็ดเล็กมากไปที และตรงนี้เลยครับผมพิเศษสำหรับใครที่ชอบกินทุเรียนที่แบบแช่เย็นนะครับผมนี่ทางร้านมีบริการแช่ไว้ให้แล้วสามารถกินได้เลยครับผมไม่ต้องไปเสียเวลาแช่เองที่บ้านครับนี่ครับตรงนี้ก็จะปีที่แบบเป็นกล่องนะครับผมสามารถซื้อยกกล่องได้เลยแช่ตู้เย็นไว้ให้นะฮะทุเรียนที่ร้านนะครับก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบยันหลักพันเลยนะครับผมแล้วแต่น้ำหนักแล้วแต่ขนาดของทุเรียนนะครับผมและสำหรับใครที่อยากจะมาลองนะครับผมร้านก็จะเปิดเก้าโมงปิดหนึ่งทุ่มไม่มีวันหยุดครับผมพิกัดร้านก็จะตั้งอยู่กลางซอยหนองตะบงหน้าร้านกล้วยไม้สเต็กครับผมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายทุเรียน lover ชื่นชอบทุเรียนที่นี่เป็นสวรรค์ของคนรักทุเรียนแน่นอนครับผมเลือกได้ตามใจเลยว่าอยากได้แบบขนาดไหนราคาเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ร้านเนี่ยใครที่เป็นคนท้องที่ร้านจะแจกทุเรียนฟรีอาทิตย์ละสองวันครับผมเป็นวันอังคารกับวันเสาร์สามารถเข้ามารับได้เลยอย่าลืมนะครับผมร้านนี้ครับผมร้านทุเรียนน้องปิคนิคอร่อยถูกใจสายทุเรียน lover แน่นอนพี่หนวด confirm นี่